ค่ะสวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องดามาตามโค้งสุดท้ายของนายุนายุฝันเห็นคลิปแรกที่มือนั่นแม่น้องดามาตามนายุนะนายุฝันเห็นคนโบราณเนาะค่ะเนาะไม่ยิงคนโบราณมาบอกเลข แปดเจ็ดเจ็ดแปดเมื่อนี้แม่น้องดามาตามโค้งสุดท้ายเพิ่นว่าคนโบราณมาหาเพิ่นอีกแล้วพี่น้องมาบอกเลขทั้งสามตัวทั้งสองตัวพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะว่านายุเพิ่นฝันจังใด เพิ่นได้เลขตัวใดไปเบิ่งไปชมเลยค่ะ นี่มาตามโค้งสุดท้ายของนายุพี่น้องแม่ของดาวมาพอเพิ่นกำลังซ่อมที่ซ่อมโทรศัพท์อยู่เด้อค่ะนายุเพิ่นซ่อมโทร ซ่อมให้ลูกค้าบ่หรือซ่อมเอาเองนี่จ้ะ
ซ่อมใช้เอง
ซ่อมใส่เองอ๋อเพิ่นซ่อมใส่เองเด้อค่ะแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นบ่ออกกล้องแล้วค่ะเขาก็เลยบ่ถ่ายเห็นตัวเพิ่น สอบเพิ่นซ่อม ทว่าหน้าจงหน้าจอแตกยังในซ่อมได้เบิดแม่นบ่จ้ะ
พอเฮ็ดได้แหละบ่ได้ ถึง ขั้นนั้นดอกแต่ก็พอเปลี่ยนเองได้
อืม อ๋อ
มันจะเฮ็ดมีอุปกรณ์กันได้ครับ
เออบ่แม่นหยังดอกจักหน่อยอันจักหน่อยอันถ้าโทรศัพท์อันหนูฟังหนูก็สิเอามาอันมาให้ซ่อมให้นะจ้ะหน้าจอนะเนาะ มื้อนี้สิมาตามโค้งสุดท้ายเด้นะยุฝันบ่
โอ้บอกว่าฝันอยู่ฝันว่าผู้เก่า คนโบราณผู้เก่าเพิ่นมาบอกเพิ่นอยากไปเกิดเพิ่นว่าเพิ่นสิไปแล้ว
จ้ะ
เพิ่นเลยบอกให้ เอาบุญซอย ว่าเพิ่น มาบอกเลข บัดนี้ ทั้งสองทั้งสามตัวเลย
ป้าเพิ่นให้ทั้งสองทั้งสามโตเลยตินายุ
เอาว่า
อ้ายว่าไปตัดลงทุนแท้
เพิ่นสิไปเกิดแล้วเด้เพิ่นว่า
จ้ะ คนผู้เก่านี่บ่จ้ะ
วัน บ่เก่า
อืม
ว่ามันก็อยู่โดนแล้ว
อืม เพิ่นบอกเลขตัวใดนายุ
แปดสองหนึ่ง
แปดสองหนึ่ง
เอกของตกสามเจ็ด
อ๋อมีทั้งสามตัวมีทั้งสองตัวเดี๋ยวนี้
แม่นจัดเต็มเลยวันนี้
วายซื้อไปล่ะ
ยัง
อืมซื้อมาทันซื้ออยู่เด้อพี่น้อง
ค่าสอบโทรศัพท์อยู่
ค่าสองโทรศัพท์อยู่ ฟันขึ้นมือใดเนี่ยอยู่
วันเมื่อคืนนี่
อ๋อฟันเมื่อคืนนี่ อืมบ่แม่นหยังหรอกที่ถามว่าฟันมือใดว่าได้เสียงเลขบ่น่ะนะ อันนวดนั่นนั่นที่หนูมาตามคือได้แปดเจ็ดเจ็ดแปดแล้วเนาะ
แมน
อ่าคนผู้เก่ามาบอกนะ
ผู้เก่า
อ๋อแล้วเมื่อคืนนี่ฝันฝันว่ามียิ่งโบราณ ผู้เฒ่าเป็นบ่จ๊ะ
ผู้เก่าเลย
อืม
ความรู้สึกจำได้ว่าเป็นผู้เก่าเพิ่นมาบอกเพิ่น มาจะ ไปเกิด
จ้ะ
เพิ่นเลยมาบอก
เพิ่นบอกเป็นตัวเลขเลยแม่นบ่นายุ
บอกเป็นตัวเลขเลย
อืมแปดสอง หนึ่งสองตัวสามเจ็ด
ว่าบ่เคยเล่นก็จะได้เล่นแหล้วบ่เคยเล่นก็สิลองนำเพิ่นเบิ่งอยู่ บ่ค่อยได้เล่นหนัก
เพิ่นได้สั่งหยังไว้บ่นายุ
บ่ เอา
เพิ่นมาบอกเลขแล้วเพิ่นก็ไปบ่นายุเลยจังได๋
แม่เราบอกแล้วก็ตำมาสั่งมาลาเพิ่นแล้วเพิ่นก็ไป
อืม
เพิ่นว่าลองเบิ่งหามี
มีดวงเสียปีใหม่เนาะนายุเนาะ
มีดวงใส่ปีใหม่มีดวงเพิ่นให้ได้เอาทำบุญ ซอยเพิ่น
จ้า นี่เด้อค่ะเลขของนายุ เลขของนายุพี่น้อง เลขของนายุ ตามโค้งสุดท้ายมือนี้แมงดามาตามเพิ่นเฮ็ดอันนั้นพี่น้องเพิ่นกำลังซ่อมโทรศัพท์อยู่แมงดาก็เลยขออนุญาตตั้งกล้องเด้อค่ะสิลกๆแหน่จักหน่อยเด้อค่ะเพราะว่าหยังเพราะว่าเพิ่นซ่อมโทรศัพท์เนาะค่ะเนาะ นายุเพิ่นซ่อมพอได้ใช้เด้อค่ะเด้อเพิ่นบ่ยังบ่ได้เป็นช่างใหญ่หยังแค่ว่าหน้าจอแตกหรือหยังเพิ่นก็ซ่อมได้อยู่ค่ะบ่บ่ต้องไปร้าน ร้านโทรศัพท์นายุฝันเมื่อคืนนี้เด้อค่ะเด้อคลิปแรกที่หนูมาตามมื้อนั้นนายุฝันเห็นคนโบราณเนาะนายุเนาะ ฝันเห็นคนโบราณผู้เก่า มาบอกแปดเจ็ดเจ็ดแปดวันนี้คืนนี้ นายุฝันมาหานายุอีกแล้วคนโบราณเป็นแม่ยิ่งกันบ่นายุ
แม่ยิ่ง
เออมาบอกเลขว่าซื้อเอาเด้อแปดสองมันบอกจ้ะ
แม่น
แปดสองหนึ่ง
แปดสองหนึ่งกับสามเจ็ด
กับสามเจ็ดแมงดาก็เลยตัดออกมาแปดสองสองหนึ่งสามเจ็ดเด้อค่ะนี่เป็นเลขของนายุตามโค้งสุดท้ายสองมกราคมหกเก้าเพิ่นเพิ่นกับบริฟันหลายฟันจำนี่เตนายุ
แม่น
กระซำเพิ่นบอกบนบอกลางเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า
แม่น
เพิ่นให้ทั้งสามตัวทั้งสองตัวพี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง เอาไปซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยพี่น้องหรือ หรือซื้อเอกชนเด้อค่ะเด้ออ้าวขอบคุณนายุหลายๆเด้อที่ให้แนวทางบ่รบกวนแล้วเพราะว่านายุเพิ่นซ่อมโทรศัพท์เพิ่นก็ใส่สมาธิเนาะค่ะเนาะอ้าวขอบคุณนายุหลายๆที่ให้แนวทางขอ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกับ เลขของนายุนะคะคนโบราณมาบอกเลขเพิ่นเนาะค่ะเนาะแต่ว่าตัวตัวนายุก็ยังบ่ทันได้ซื้อเด้อค่ะเพิ่นจังซ่อมโทรศัพท์อยู่ อ้าวเฮงๆปังๆใส่ปีใหม่เด้อนายุเด้อ แล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศไปถ่ายคลิป ไปตามทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง แต่ยังดีพี่น้องอันนี้เป็นทางคอนกรีตเนาะจ้ะมันก็ไปง่ายอยู่จ้ะ ทางนี้เพิ่นปลูกอ้อยมาจ้ะ ทางนี้เพิ่นปลูกอ้อยเด้อจ้ะ อืมจะตามตามแคมทางพี่น้อง บรรยากาศดีดีพี่น้องลมแห้งแห้ง ตามป่าไปแบบนี้ละจ้ะเนี่ย เขาไปแบบนี้พี่น้องกับเขาไปแบบนี้พี่น้องตามบ้านคนเลยพี่น้อง เอาไปตามเถียงนาคนแบบนี้เลยจ้ะนี่ เวลาไปก็จะไปแบบนี้เลยจ้ะ เอฟ ซี เพิ่นนะมีแม่ เอฟ ซี เพิ่นก็อยู่จังซี่มาจ้ะนี่ บรรยากาศดีดีเลยจ้ะ ตามท้องไร่ท้องนาพี่น้องเพิ่นก็มาหา เพิ่นก็มาอัน บางบางคนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มาอยู่ไร่อยู่นาพี่น้องเพิ่นแล้วไร่แล้วนาเพิ่นก็มาหาฟืนหาหยัง ปลูกข้าวโพดปลูกแตงแบบนี้ไหมจ๊ะเด้อบรรยากาศพี่น้องเห็นบ่กองฟืนเพิ่นพี่น้อง ก็อยู่แบบนี้แหละจ้ะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ยลมเย็น